สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ ถนนอุดรหนองคายครับ อยู่กม 19 ครับผมหลักกิโลใหญ่นะครับ ท่านคงจำกันได้ วันนี้เรามาลากรถ แมคโครนะครับ น้ำหนัก 4 ตัน 5 ครับ เกือบ 5 ตันนะครับคันนี้ ลากมาจากอำเภอเพนครับ พอดีไอ้เนี่ยผมเลยมาจอดถ่ายวิดีโอให้ดูถึงรถพ่วงครับ รถพ่วงที่ผมใช้ลากก็คือสเปคคันละ 35,000นะครับ คันนี้นะครับ เนี่ยที่ทำขายกันอยู่ทุกวันก็ ดุมล้อหน้าของรถกระบะเนี่ยครับ เนี่ยครับ วันนี้เรามาลาก 4 ตัน 5ให้พี่น้องได้ดูกัน เรื่องรถหักงอไม่หักหรอกครับ แต่ยางจะแตกก่อน เราต้องเลือกยางดีๆครับ ถ้าได้ยางใหม่ก็โอเคเลยครับจบ เนี่ยครับ คันนี้ไม่ใช่ 3 ตันนะครับคันนี้ 4 ตัน 5 ของนอกครับ น้ำหนักรวมจริงๆก็อยู่ประมาณ 5 ตันนะครับ ครับผม